ตั้งมั่น เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม มีสุขก็เพราะมีดวงตาเห็นธรรม ในชีวิตนี้ ไม่มีกรรมใด จะลดล้างโดยธรรมเสียไม่ได้ หากแม้นวิบากการที่จะมาถึง ประการหนึ่งที่ควรตั้งมั่นคือ ให้แสงธรรมนำส่องไป ผู้นั้นจะห่างจากภัยด้วยในธรรม คือความสำคัญของธรรมที่มี